สวัสดีครับคุณผู้ชม การอัปโหลดคลิปวิดีโอลงในช่อง YouTube ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ คุณต้องมีการวางแผนเตรียมการกันนิดนึงนะครับ ในการใช้แอปตัดต่อแล้วแต่คุณถนัดนะครับ skill ง่ายที่สุดคือ Line Camera นะครับ ปรับให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจบข่าวเลยครับสำหรับรูปหน้าปกนะครับสำคัญมากๆครับ ลักษณะประมาณนี้ครับ แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าตัวอย่างที่ดีนะครับ คือรูปปกเนี่ยในกรณีช่องของคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะครับมีรูปคนโชว์นะครับ นี่คือรูปปกที่ผมใช้ในการสอนทำบัญชี Google ต่างๆนะครับ หรือว่าสอนออนไลน์ต่างๆนะ ผมก็เน้นให้คนเข้าใจวัตถุประสงค์มากกว่าที่จะโชว์ใบหน้าของผมนะ โอเค ก็แล้วแต่ทัศนะนะครับ แล้วแต่เนื้อหาของช่องนะ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำคือโชว์หน้าจะดีที่สุดนะครับ คุณก็พยายามใช้แอปปรับแต่งรูปหน้าให้ดูสวยหล่อแล้วแต่คุณนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะใช้แอปอะไรผมแนะนำเป็นแอปเหมยตู้นะครับ มัน retouch ใบหน้า คือใช้แอปตัวช่วยได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ในการทำปกเนี่ย ผมแนะนำง่ายสุดคือ Line Camera นะครับ ส่วนมากผมจะใช้เป็น Pixel Lab มันใช้ skill 3 มิติได้หลากหลายนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ มันก็แล้วแต่ความถนัดครับ แต่สำคัญที่สุดการอัปโหลดคลิปคือรูปปกนะครับ ก่อนจะอัปโหลดรูปปกได้เนี่ยนะครับ คุณติดตั้งแอป YouTube Studio นะครับ เตรียมการดังนี้และที่สำคัญต้องยืนยันบัญชี Google นะ ก่อนจะอัปโหลดนะครับ เดี๋ยวเราถึงการอัปโหลดนิดนึงนะครับ กดเข้าไปที่แอป YouTube อัปโหลดหมายถึงตรงนี้ครับ ในหน้านะไม่ว่าจะหน้าแรกหรือหน้าช่องของคุณมันมีทางลัดคือไอเนี่ยนะครับ สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์รูปวิดีโอเนี่ยนะครับ ด้านบนแถบด้านบน YouTube เนี่ย คุณกดเข้าไปแล้วเลือกวิดีโอในการอัปโหลด มันก็เหมือนการโพสต์คลิปลง YouTube ลง Facebook นั่นแหละนะครับ นี่คือการอัปโหลดแต่พูดแบบกำปั้นทุบดินนะแบบนี้ แต่ว่าจุดมุ่งหมายของเราคืออัปโหลดไปแล้ว ให้ผู้ชมสนใจดูคลิปของเรา ที่สำคัญเนื้อหาในนั้นมันต้องดีด้วยนะ ไม่ใช่ปกคลิปดูเลิศหรูกดเข้าไปแล้วโอ้โหไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ มันก็ไม่โอเคนะ ผมมองแบบนี้ เอาเป็นว่ารูปปกก็พอไปวัดไปวาได้นะครับ หรือว่าดีแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเนื้อหานะครับ ขอให้มันโอเคแล้วกันนะครับ พูดไม่เพราะไม่เป็นไรหมายว่าไม่ได้ว่าพูดคำหยาบนะแต่ว่าคือเสียงไม่ดีบางคนบอกว่าไม่มั่นใจเลยนะเสียงไม่ค่อยดีไม่ต้องไปซีเรียสขอแค่คุณพูดแล้วมันเป็นประโยชน์ ผมก็เหมือนกันนะครับ เสียงผมก็ไม่ดี แต่ว่าผมตั้งใจจริงใจอยากจะมอบความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับสำหรับท่านใดที่กดติดตาม Subscribe แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านใดยังไม่กดปุ่ม Subscribe ก็เชิญเลยแล้วกันนะครับ โอเค อันดับแรกนะ ยืนยัน YouTube เนี่ย คุณต้องเข้าไปใน Google Chrome ก่อนเลยนะครับ ก่อนอัปโหลดนะครับ เตรียมตัวดังนี้นะโอเค ให้คุณพิมพ์เปิดหน้าต่างใหม่นะครับ อ่ะ ใหม่ๆสดๆซิงๆแบบนี้แล้วพิมพ์ YouTube ไปพร้อมๆกันนะครับพิมพ์ YouTube ปุ๊บนะกดค้นหา แล้วเลื่อนข้ามโฆษณาไปเรื่อยนะครับ ดูให้ออกนะว่า ครับเว็บไหนเป็นเว็บ YouTube โดยตรงนะครับ ก็ โอเค youtube.com เนี่ยนะครับกด youtube.com ปั๊บ เปิดผ่าน Google Chrome ครับแล้ว ตอนนี้นะครับ ถ้ายังไม่ใช่เป็นไซต์เดสก์ท็อปเนี่ยให้คุณกด 3 จุดนะครับมันจะได้หน้าตาคล้ายๆกับ นะครับที่ผมบรรยายนะครับขอไซต์เดสก์ท็อปปุ๊บแบบนี้นะครับ มันจะตรงกันกับที่ผมบรรยายนะ โอเค ครับจะได้ไปพร้อมๆกัน ครับแล้วคุณขยายหน้าจอสังเกต มุมขวามือรูปโปรไฟล์เล็กๆเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม ให้คุณ เช็คกดเข้าไปนะครับถ้ารูปโปรไฟล์เนี่ยมันใช่ช่องที่คุณกำลังจะอัปโหลดก็คือโอเคอัปโหลดได้เลยแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ให้คุณกดที่รูปโปรไฟล์นั้นแล้วกดปุ่มสลับบัญชี นะครับให้มันตรงโอเค สมมุติเป็นบัญชีแมวเหมียวแล้วกันโอเค บัญชีแมวเหมียวแต่บัญชีนี้ผมยืนยัน YouTube แล้วล่ะนะครับ โอเคเสร็จภารกิจสลับบัญชีแล้วให้คุณเปิดหน้าต่างใหม่อีกรอบนึงนะครับในส่วน Oppo เนี่ยกด ช่องเลข4เนี่ยนะครับเลข4กดปุ๊บตรงนี้นะครับนี่คือแล้วกดเครื่องหมายบวกเนี่ยเปิดหน้าต่างใหม่นะครับ โอเคเมื่อสลับบัญชีเสร็จแล้วมันจะอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมทีนี้ให้คุณพิมพ์คำว่ายืนยัน นะครับยืนยัน YouTube กดค้นหายืนยัน YouTube นะครับ ยืนยันบัญชี YouTube ของคุณเนี่ยนะครับกดให้ถูกต้องนะเว็บไหนเนี่ยนะ โอเคอย่าไปกดโฆษณาซะละ โอเคทีนี้ ให้คุณสังเกตตัวเล็กมากเลยนะคุณผู้ชม ใต้คำว่ายืนยันบัญชี YouTube ของคุณเนี่ย มันจะเขียนตัวเล็กๆตัวสีฟ้าว่ายืนยันช่องเนี่ยให้คุณกดยืนยันช่องครับจากนั้นเปิดในเบราว์เซอร์ Chrome เหมือนเดิม กรอกเบอร์โทรที่คุณจะใช้ยืนยันช่องนะครับก็กรอกเบอร์โทรครับผ่าน SMS เขาจะส่งรหัสผ่านคุณทำการ กดยืนยันปุ๊บส่งไปแล้วไป เข้าไปดูในกล่องข้อความ SMS แล้วนำมากรอกในช่องตรงนี้เมื่อคุณกรอกยืนยันถูกต้องแล้วมันจะบอกว่ายืนยันเรียบร้อยคล้ายๆยืนยัน Facebook สมัครนั่นแหละนะครับคล้ายๆกัน โอเคนะไม่ยากเกินไปนะนี่คือ ก่อนจะอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับมือใหม่ควรที่จะยืนยัน YouTube ก่อนเพื่อจะใช้ลูกเล่นตรงนี้ครับ YouTube Studio เนี่ยนะครับ จากนั้นครับคุณไปบรรเลงได้เลยนะครับรูปปกเนี่ยคุณจะบรรเลงแบบไหนคุณก็จัดไปได้เลยนะครับรูปปก ขอแค่พยายามให้มีรูปหน้าคุณก็โอเคนะครับ แต่ที่ตัวอย่างไม่โชว์หน้าเพราะว่า ผมสอนเกี่ยวกับการลบบัญชี Google ซึ่งไม่เกี่ยวกับใบหน้าผมเลยนะครับผมอยาก ให้คุณนะได้เจอข้อมูล นะพื้นที่หน้าจอมันก็เล็กอะเนาะรูปปกผมก็เลยแบบจัด ข้อความไปเต็มแม็กเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอของคุณก็แนะนำเลยแล้วกันให้โชว์ใบหน้านะครับ เมื่อยืนยัน YouTube เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อัปโหลดคลิปวิดีโอของคุณโดยกดสัญลักษณ์กล้องได้เลยนะครับ การใส่หน้าปกนะครับ คือเมื่อคุณอัปโหลดเสร็จแล้วปุ๊บรีบนะครับ รีบเข้ามานะ โอเค แล้วกดที่คลิปล่าสุดเนี่ยในหน้าแดชบอร์ดนะครับของแอป YouTube Studio กดเข้าไปครับ สังเกตรูปดินสอด้านบนนะครับ กดรูปดินสอ จากนั้นครับ นี่เลยครับ แก้ไขขนาดย่อกดแก้ไข แล้วกดเปลี่ยนนะครับ ผมคงไม่ต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวมันมีปัญหานะครับ กดเปลี่ยนแล้วเลือกรูปภาพเปลี่ยนเลือกปุ๊บ แล้วกดบันทึกทำตามขั้นตอนนะ ส่งคุณแค่นี้นะครับ จบข่าวเลยนะ ถ้ามัน error ก็ทำใหม่อีกรอบนึง นี่ก็คือขั้นตอนการอัปโหลดนะครับลืมบอกไปนี่คือรูปปก แต่มันต้องใส่ไอ้พวกนี้นะครับ ถ้าใครทำธุรกิจนะครับ ขายสินค้าหรือรับสมัครตัวแทนต่างๆ ให้คุณเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปในคลิปวิดีโอนั้นกดรูปดินสอมุมบนเหมือนเดิมนะครับ ด้านบนเนี่ยนะครับ แล้วอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง พอดีผมทำคลิปเกี่ยวกับหน้าปก ผมลืมอธิบายใส่คำบรรยายนะครับ โอเค นี่ครับ รูปดินสอคือคำบรรยายกดเข้าไปแล้วไปใส่อะไรบ้างนะครับ เว็บนะครับ รายละเอียดสั้นๆ เบอร์โทรติดต่อจำง่ายๆครับ ใส่เบอร์โทรครับ และคำบรรยายเพิ่มเติมว่าธุรกิจของคุณเกี่ยวกับอะไรนะ ประมาณนี้ครับ นี่คือคำบรรยายใต้คลิปนะครับ แล้วชื่อคลิปเนี่ยไปเช็คดูชาวบ้านชาวช่องเขาในหัวข้อเดียวกันอย่างเช่นบัญชี Google เนี่ยเขาตั้งชื่อคลิปยังไง คุณก็ตั้งชื่อคล้ายๆเขา มันก็จะติดผลการค้นหานี่คือ skill พื้นฐานเลย ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่อง tag เรื่องโอ้โห SEO อะไรต่างๆ อย่าเพิ่งไปซีเรียสนะครับทำตามชาวบ้านชาวช่องเขาว่าชื่อคลิปเขาตั้งยังไง คุณก็พยายามใกล้เคียงเขาก็พอนะครับ เดี๋ยวจะปวดหัวมากกว่านี้ โอเคนะครับ เรื่องรายได้เนี่ยก็ให้ผู้ติดตามเกิน 1,000 และ 4,000 ชั่วโมงการรับชมก่อนค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดเรื่องรายได้ ขอให้อัปโหลดคลิปวิดีโอไปเยอะๆ แล้วมีผู้ติดตามเกิน 1,000 ก่อนแล้วกันนะครับ ก็กดบันทึกมีเพียงเท่านี้นะครับ นี่คือการอัปโหลดคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube เขาทำกันประมาณนี้นะครับนะสำคัญพอสมควรไม่ใช่กำปั้นทุบดินอัปโหลดก็คือกดเข้าไปใน YouTube แล้วเนี่ยนะครับสัญลักษณ์วิดีโอเนี่ยก็คือกดเข้าไปแล้วใส่คลิปคือการอัปโหลดแล้วจะทำคลิป <laughs> มาเพื่ออะไรนะครับ สั้นขนาดนี้มันโอ้โหนะต้องนะครับ น่าจะได้ประโยชน์นะครับคุณผู้ชม <laughs> ว่าเงื่อนไขขั้นตอนต่างๆนะครับ ก่อนจะอัปโหลดคุณต้องเตรียมการในการดาวน์โหลด YouTube Studio นะครับยืนยัน YouTube เข้าไปใน Google Chrome นะครับ จากนั้นคุณก็ตัดต่อรูปภาพใช้แอปที่คุณถนัดนะครับ เสร็จสิ้นเตรียมการพร้อมแล้วคุณอัปโหลดเสร็จแล้วต้องรีบเข้ามาใน YouTube Studio นะครับ เพื่อรีบเปลี่ยนหน้าปกให้ไวที่สุด เพราะว่าผู้ติดตามของคุณจะได้พบเจอคลิปวิดีโอที่พร้อมนะครับ แบบนี้นี่นะครับอีกบัญชีหนึ่งผมสลับมานะครับในฐานะผู้ติดตามผมไปติดตามช่อง 107 เคล็ดลับเนี่ยติดตามช่องตัวเองนะครับ โอเคมันก็จะโชว์ในฟีดข่าวแบบนี้นะครับในหน้าแรกเนี่ยนะครับ ต้องรีบนะครับรีบมา ครับเมื่อเปลี่ยนรูปปกปุ๊บนะครับ มันก็จะทยอยแจ้งเตือนผู้ติดตามของคุณในหน้าฟีดข่าวเนี่ยเจอมีหน้าปกเว้ยถ้าไม่มีนะครับมันก็จะกลายเป็นโอ้โหนะครับ รูปภาพไม่สวยนะคุณผู้ชมแต่ต้องมีหน้าปกดีที่สุดนะครับ จบการบรรยายเป็นเท่านี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับลองทำตาม นะครับ โอเคมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ สอบถามได้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ